เดินมาพบสบตาเด็กๆหลายคน ไม่มองมนและดูสดใส ใจ เกินร้อยต้องทำข้อสอบให้ได้ มีความหมายต่อวงตระกูล พ่อแม่ส่งมาที่โรงเรียนให้ภาคเพียรเล่าเรียนให้ได้สุดสบายสุขใจในการเรียนรู้ มันอยู่ที่ใจ ความหมายอยู่ที่ตัวเรา ฝ่าฟันทนเอาหนักเบาก็ได้เรียนรู้สู่อนาคตสดใส ตั้งใจพ่อแม่รออยู่ รอวันสู่แห่งความเจริญ นั่งขีดเขียนข้อสอบชุดที่ให้มา หลายวิชาทำไปสดใส ใจ แน่วแน่มันอยากที่จะหวั่นไหว ที่มั่นใจตอบได้ทุกคำ พ่อแม่ส่งมาที่โรงเรียนให้ภาคเพียรเล่าเรียนให้ได้สุดสบายสุขใจในการเรียนรู้มันอยู่ที่ใจ ความหมายอยู่ที่ตัวเรา ฝ่าฟันทนเอาหนักเบาก็ได้เรียนรู้สู่อนาคตสดใส ตั้งใจพ่อแม่รออยู่ รอวันสู่แห่งความเจริญสู่อนาคตสดใส ตั้งใจพ่อแม่รออยู่ รอวันสู่ความสำเร็จตนรอวันสู่ แห่งความเจริญ